การใส่คีย์เวิร์ดและใส่แท็ก จะช่วยทำให้วิดีโอของคุณถูกค้นพบโดยง่าย โดยมีแหล่งข้อมูลดังนี้ 1. YouTube suggestion 2. https://answerthepublic.com 3. Google หรือ Yahoo ขั้นตอนการทำงาน 1. กำหนดคีย์เวิร์ด 2. หาคีย์เวิร์ดใกล้เคียงเพื่อใส่เป็นแท็ก 3. สร้าง longterm keyword 4. ตั้งชื่อวิดีโอให้มีคีย์เวิร์ด 5. คำจำกัดความใช้ longterm keyword 6. ใส่แท็กด้วย longterm keyword และคีย์เวิร์ดใกล้เคียง ครับ เรามาลงสนามภาคปฏิบัติกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เป็นการลงภาคสนามในการหาคีย์เวิร์ดใกล้เคียงและแท็กนะครับ ซึ่งตัวคีย์เวิร์ดเนี่ยคิดเอาไว้แล้วว่าเป็น cat would be sleeping เพราะว่าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับแมว ดังนั้นแหล่งข้อมูลของเราก็จะมี YouTube suggestion แล้วก็ answerthepublic.com แล้วก็ Google ทีนี้มาเริ่มต้นจาก YouTube suggestion นะ ก็จะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ตรง อ๋อ อันนี้ YouTube suggestion นะครับ ก็ keyword ของเราว่าจะมีใครที่ทำเกี่ยวกับวิดีโอแมวหรือเปล่า Cat would be sleeping มีใครใช้ชื่อนี้ไหมครับ โอเค ก็ตรงนี้เราก็มาดูคำจำกัดความต่างๆนะ อันนี้ sleep music for cat นะโอ้ทาสแมว แล้วก็ตัวต่อไปเราก็จะไปดูที่ answerthepublic.com นะครับ อ้าว เข้าไปดู answerthepublic.com ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้เราค้นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ ก็ไปค้น ก็ใส่คีย์เวิร์ดไป
เรียกว่านานๆที
Cat would be sleeping
ไม่น่าเลยลงมา
ว่าจะเจออะไรบ้าง
วาน วินแกมีเรื่องอะไรกับใครเขา
อ้าวอันนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
จริง แล้วนี่วินเป็นอะไรมากหรือเปล่า
มันอาจจะยาวไปนะฮะ ก็เอาใหม่ว่าเป็น
เห็นไหม นี่ถ้าเกิดน้องเป็นอะไรขึ้นมาจะว่ายังไง
search แค่คำว่า cat นะว่าจะมีคน
อย่าลืมสิว่าเราไม่ปกติ
อ๋อ อ๋ออยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงนี้เอง
สวัสดีจ้า
ครับก็เราก็กลับไปที่
ป้าคงไม่ได้มาเช้าไปนะ
ไปค้นที่ Google นะ
โอ้ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้ะ3 วันดี4 วันไข้
ว่ามีคนที่ ค้นเรื่องแมวอย่างไรบ้างฮะ ซึ่งที่ Google เราก็ใส่คำว่า cat would be sleeping นะครับ ก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับแมว เยอะเหมือนกัน เราก็ไปดูข้างท้ายสุดว่าเขาใช้คำค้นว่าไงนะฮะ
ดีมากๆเลยครับเพราะว่าฉีดขึ้นไปโดยเฉพาะที่หน้าอย่างเดียวเลยนะครับ ดูสิครับคุณยาย คุณยายถึงได้หน้าเลือดขนาดนี้ สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ ล้อยายนะช้าๆนะพ่อวัน
อ้าวไม่ อ๋อนี่มันเป็น Yahoo ไม่ใช่ Google
นี่พ่อวินวันนี้ยายตั้งใจมาหาพ่อวินโดยเฉพาะเลยนะลูก มีอะไรเหรอคะคุณป้า
จะมีอะไรอีกล่ะครับคุณแม่
Why do cats sleep so much?
ก็เหมือนเดิมแหละครับ ยายน้อยเขาเนี่ยก็จะพาลูกสาวคนนู้นคนนี้ มาให้เจ้าวินดูตัวแหละครับ
จะพูดอะไรก็พูดไปนะพ่อวัน แต่ถ้าเห็นผู้หญิงที่ยายจะเอามาให้ดูแล้วก็ พ่อจะต้องชอบมาก
คุณยายครับ ขอบคุณนะครับที่หวังดีกับผม คือ
โอเค
ผมไม่อยากทำให้พวกเธอเสียเวลานะครับ เอาเป็นว่า ตอนนี้ ผมยังไม่พร้อมที่จะมีใครหรอก ไม่คิดจะถามเรื่องอื่นก่อนเลยเหรอ
มา
ก็เมื่อได้ keyword ที่ตามต้องการแล้วเราก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่เป็น tag นะครับ ตรงนี้ cat would be sleeping ก็จะเป็นว่า longterm keyword เราก็จะใช้เป็นว่า
แกพ้นโทษมาเดือนนึงแล้วนะ
มาร์ครู้ไหมว่าแกอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
Make
แต่คนที่พ้นโทษส่วนใหญ่
money
เขาจะกลับใช้ชีวิตที่บ้านเกิดตัวเอง
ตัวนี้ while you sleep
ขอบใจมากนะมัด
as
ลิน ทำไมลินถึงพยายามพิสูจน์นักหนาว่าพ่อลินไม่ได้เป็นฆาตกร
Make money while you sleep as cat would be sleeping ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ เป็นคำจำกัดความของเรานะครับแล้วก็มันมีคำว่า make money online ก็ เราก็ไปค้นตรงนี้เหมือนกันว่ามันจะมีคำว่าอะไรบ้าง
โอเคค่ะ คุยกันค่ะพี่ยามัดจะไปด้วยกันนะ
มัดก็อยากไปนะ แต่มัดติดธุระที่สนามบิน
ก็จะมีคำว่า make money online
ไม่เป็นไรรีบไปนอนนะ
เราก็ หาก็จะเจอ ที่ต้องหาก็คือ
มัดทำตามสัญญาแล้วนะ แล้วลินล่ะ
related search นะครับ ก็จะมี
ลินเคยสัญญากับมัด ว่าลินจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อไหร่ลิน
Online trading platform
ให้ผมมาเจอแค่เรื่องแค่นี้เหรอ
ก็ key tag อีกตัวที่เราจะใส่ก็คือ
วินไม่รู้หรือไงอะว่าวันนี้มัน
หยุดพูดเรื่องเก่าๆเดี๋ยวนี้นะ
Make money online ครับ
เรื่องของเรามันเป็นอดีตไปแล้ว
แต่ว่าตายังรักวินอยู่นี่คะ
เมื่อได้แท็กครบแล้วเราก็จะ อัปโหลดวิดีโอขึ้นไป
ให้เช้านี้เริ่มต้นด้วยความหอมจากเมล็ดกาแฟโรบัสต้า ผสานอาราบิก้าคั่วบดละเอียด อีกขั้นของความหอม นุ่ม รสชาติแท้ๆจากกาแฟคั่วบดละเอียด เนสกาแฟเรดครับ
ครับช่องนี้เป็นช่องนอกนะครับ ก็มีผู้ติดตาม 79 จำนวนชั่วโมง 202 ยังไม่ได้เปิดรับรายได้ ครับ เราก็ อัปโหลดวิดีโอ ซึ่งเตรียมการไว้แล้ว อยู่ที่ดาวน์โหลดนะ เป็นวิดีโอแมวนะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อ
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
Cat would be sleeping แล้วก็ตรงคำจำกัดความ
99.9%
คำจำกัดความก็ นำเอาชื่อ วิดีโอมาใส่เป็นคำจำกัดความด้วยนะครับ Cat would be sleeping make money while you sleep as cat would be sleeping แล้วก็ทำเนน ยังไม่ต้อง เรา playlist เป็น funny แล้วก็กด done ทีนี้ตรง keyword ที่เราจะใส่ตรง tag ที่เราจะใส่ก็จะกดที่ more option ครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ที่ที่เราให้ใส่ tag นะ เราก็ ใส่ไปเลยครับ ใส่อย่างนี้เลยดูซิว่า YouTube จะว่าไง อ้าวตรงนี้ บอกว่าแท็กยาวเกินไปแล้วก็ตัดทิ้ง ก็เอาใหม่เอาใหม่ ใส่ใหม่นะครับ Ctrl C Make your cat sleep โอเค แล้วก็ ใส่ Relax music for cat ครับ ใส่แท็กเสร็จก็ โปรดฟังอีกครั้ง คือชื่อวิดีโอ มี keyword ของเรานะครับ ตรง description ก็มี keyword และ long term keyword นะครับ tag ก็นำเอา keyword มาใส่และก็เอา long term keyword มาใส่นะครับ ก็เอา keyword ใส่ไปยัง เอา keyword มาใส่เป็น tag หรือยัง ลองดู นำเอา long term keyword มาใส่เป็นแท็กด้วยดูที่ว่า YouTube จะยอมไหม โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ Category how to และ style ก็กดต่อไป next ก็กด next นะทีนี้ตรงนี้นี่ มันจะเป็นว่า Public เลยไหมนะถ้ากด Public เลยก็ กดตรงนี้แต่ว่าตามสไตล์การทำงานก็จะใส่เป็น unlist ก่อนซึ่งใส่เป็น unlist เนี่ย ในกรณีที่ช่องเปิด รับรายได้แล้วเนี่ยก็ จะให้ YouTube ตรวจสอบก่อนว่าลงโฆษณาได้ไหม แต่ว่าช่องนี้ ยังไม่ได้เปิดรับรายได้ก็น่าจะ กด Public แล้วก็เซฟได้เลยแต่ว่าตามสไตล์การทำงาน ผมจะ ใส่ไว้เป็น unlist ก่อนนะ ตอนนี้ก็ ที่ Twitter คือจะ YouTube ถามว่าจะเผยแพร่ไปที่ ช่องทางไหนนี้ผมก็เผยแพร่ช่องไปที่ Twitter
ยังไงก็ เป็นหน้าที่ของการอยู่แล้วนี่ค่ะ ติตามมาตามหาวินค่ะ
ที่ Twitter ต้องใส่เป็นข่าวด่วน ครับแล้วก็
ตามไม่ได้นะคะ
ทวีต
เรื่องมันเป็นยังไงคะ
ครับพอทวีตเสร็จก็รีทวีตทันทีรีทวีต โอเค
แม่รู้ได้ยังไง
นี้กลับมาที่ช่องของเราก็ตรงนี้ก็ปิดไปได้นะครับแล้วเราก็ ไปดูที่ คอนเทนต์ว่าหน้าตาเป็นไงฮะ ตรงนี้restriction ข้อกำหนด ยังไม่ได้เปิดรับรายได้ดังนั้นเราก็จึงเปลี่ยนจาก unlist เนี่ย ให้กลายมาเป็น public นะครับ โอเคครับ ครับแล้วเดี๋ยวอีก 2-3 วันก็มาดูผลว่า วิดีโอที่เราใส่แท็กไปแบบเนี้ยจะมีคนชมดูมากไหมนะครับนะ ก็แบบก่อนจบจะให้ชมดูช่องนอกช่องนี้เป็นช่องนอกนะฮะ ก็ โควิด -19 ดู 4,526 คนครับก็ หวังว่าคงจะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อเรา ใส่ keyword longterm keyword ที่ description และ ใส่ แท็กด้วย keyword ใกล้เคียงครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ